เฮ้ย ไอ้ผัน แสงอะไรวะ นั่นมันกระสือนี่หว่า เสียงตะโกนที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวดังขึ้นมากลางความเงียบสงัดของค่ำคืนเลยนะครับ เมื่อชาวบ้านสองคนเนี่ยดันไปเห็นแสงไฟดวงประหลาดลอยอยู่เหนือสวนมืดๆ แล้วไอ้ภาพจำนี่แหละครับ ที่มันถูกเล่าขานต่อๆกันมา จนกลายเป็นตำนานที่เราจะมาไล่เรียงเรื่องราวทั้งหมดให้ฟังกันในวันนี้ตำนานกระสือแห่งบางขุนเทียน ถ้าชอบเรื่องราวสยองขวัญแบบนี้ และไม่อยากพลาดเรื่องเด็ดๆอีก ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยเลย เอาละครับ เรามาเริ่มเจาะลึกเรื่องนี้กันเลยดีกว่า คือทุกอย่างเนี่ยมันเริ่มต้นขึ้นจากอาการป่วยของหญิงชราคนหนึ่ง ซึ่งมันนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่น่ากลัวมากๆ เรื่องมันเกิดที่สวนย่านบางขุนเทียนครับ ที่นั่นมีครอบครัวเล็กๆ ครอบครัวหนึ่งอาศัยอยู่ ก็คือมีนางปานเป็นหญิงม่ายอายุประมาณ 60 ปีแล้ว เธออยู่กับเทพลูกชายที่คอยดูแลแม่อย่างใกล้ชิดมาตลอด ส่วนลูกคนอื่นๆ ก็แยกย้ายไปมีครอบครัว หรือบางคนก็เสียชีวิตไปแล้ว สองแม่ลูกนี่ก็ใช้ชีวิตกันแบบเรียบง่ายอยู่ในสวนเนี่ยแหละครับ แต่แล้วจู่ๆวันหนึ่งนางปานก็ล้มป่วยลงหนักมาก แต่ที่มันแปลกก็คือ เธอปฏิเสธการรักษาทุกอย่างเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นยาจากหมอ หรือแม้กระทั่งน้ำมนต์จากพระ เธอก็ไม่เอาเลย ยืนกรานท่าเดียวว่าจะขังตัวเองอยู่แต่ในบ้านเท่านั้น แล้วการเปลี่ยนแปลงของนางปานเนี่ย โอ้โห น่าขนลุกมากเลย คือจากที่เคยเป็นคนปกติ กินข้าวปลาอาหารสุกทั่วไป กลับกลายเป็นว่าอยากกินแต่ของดิบๆ ของคาวๆ จากที่เคยคุยเล่นกับเพื่อนบ้าน ก็กลายเป็นคนดุร้าย ไม่สุงสิงกับใคร เก็บตัวอยู่คนเดียวในห้องมืดๆ ไม่พูดไม่จากับใครเลย พฤติกรรมที่มันเปลี่ยนไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือขนาดนี้ มันก็ทำให้ชาวบ้านเริ่มสงสัยแล้วก็หวาดกลัวกันนะสิครับ จนมีคนทนไม่ไหวต้องมาเตือนเทพกันตรงๆเลยว่า เทพ แม่มึงอ่ะ เป็นผีกระสือแน่ๆเลย กูเห็นมาหลายรายแล้ว เป็นแบบนี้ทุกราย และคำพูดนั้นแหละครับ ก็นำมาสู่ส่วนที่สองของเรื่องราว ความลับอันน่าสะพรึงกลัว สิ่งที่ถูกค้นพบในเงามืดของบ้านหลังนั้น เรื่องของเรื่องก็คือ เช้าวันหนึ่ง หลังจากที่เทพออกไปทำงานในสวนจนสาย เขาก็เดินกลับเข้าบ้านเหมือนทุกๆวันนี่แหละครับ โดยที่ไม่รู้เลยว่า ตัวเองกำลังจะเจอกับภาพที่จะติดตาไปจนวันตาย พอเทพก้าวเท้าขึ้นไปบนเรือนเท่านั้นแหละครับ ภาพที่เขาเห็นเนี่ยทำเอาหัวใจแทบจะหยุดเต้นเลย มันเป็นภาพที่ฝังอยู่ในความทรงจำของเขาไปตลอดชีวิตจริง ๆ คือแม่ของเขาอะกำลังนั่งกัดกินซากไก่สดๆอยู่เลยครับ และที่แย่ไปกว่านั้น คือมันเป็นไก่ชนตัวโปรดที่เขาเลี้ยงเอาไว้ เลือดสีแดงสดเนี่ยไหลนองเต็มพื้นบ้านไปหมด เทพตอนนั้นคือช็อกทำอะไรไม่ถูก ได้แต่มองดูด้วยความเวทนา แล้วก็ปล่อยให้แม่กินไก่ตัวนั้นจนหมดทั้งตัว แต่เรื่องสยองขวัญมันยังไม่จบแค่นั้นนะครับ หลังจากนั้นไม่นานมีเพื่อนบ้านคนหนึ่งชื่อนางปรุง ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของนางปานนี่แหละ แกก็แวะมาเยี่ยมที่บ้าน แล้วสิ่งที่นางปรุงเจอ ก็คือ นางปานกำลังนั่งขดตัวอยู่ใต้ถุนบ้าน แล้วก็กำลังกัดกินซากแมวอย่างหิวกระหายเลย เลือดสดๆเนี่ยเปรอะไปหมดทั้งปาก พอแม่เฒ่าเงยหน้าขึ้นมานะ ดวงตาของแกเต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยวแบบ มันไม่ใช่มนุษย์แล้วอะครับ นางปรุงนี่คือตกใจสุดขีด วิ่งหนีป่าราบเอาชีวิตรอดออกมาเลย และเรื่องทั้งหมดนี่แหละครับ ก็นำเรามาสู่องก์สุดท้ายของเรื่องราว คืนสุดท้ายที่บางขุนเทียน และมันคือจุดสิ้นสุดของคำสาปทั้งหมด ทีนี้เราย้อนกลับไปที่ฉากเปิดเรื่องของเรากันอีกครั้ง ในคืนที่มืดมิด คืนที่นายไล่กับนายผัน สองชาวบ้านที่กำลังเดินกลับบ้าน ได้เห็นแสงไฟประหลาดลอยอยู่กลางสวน ลำดับเหตุการณ์ในคืนสุดท้ายนี่ มันเชื่อมโยงกันอย่างน่าประหลาดมากครับ คือในขณะที่ชาวบ้านเห็นแสงไฟกระสือลอยผ่านไปช้าๆ ในคืนเดียวกันนั่นเอง นางปานก็ได้สิ้นใจลงอย่างสงบที่บ้านของเธอ และที่น่าแปลกคือ หลังจากงานศพของนางปานผ่านพ้นไป ก็ไม่มีใครเคยเห็นแสงไฟประหลาดดวงนั้นในย่านบางขุนเทียนอีกเลย การจากไปของนางปานก็เหมือนได้นำพาความสงบสุขกลับคืนมาสู่ชุมชนอีกครั้ง ถึงแม้ว่ามันจะเป็นความสงบที่ต้องแลกมากับเรื่องราวที่น่ากลัวก็ตาม สุดท้ายแล้ว เรื่องเล่านี้มันก็ทิ้งคำถามที่น่าคิดเอาไว้เหมือนกันนะครับ ว่าเรื่องราวแบบนี้เนี่ย มันเป็นแค่ตำนานที่เขาเล่าต่อๆกันมา หรือว่ามันเป็นความจริงบางอย่างที่ยังคงซ่อนตัวอยู่ในโลกของเรากันแน่ เรื่องนี้ก็ชวนให้ขบคิดกันไปต่างๆ นานาเลยนะครับ คิดเห็นยังไงเกี่ยวกับตำนานนี้ก็ลองมาแชร์กันได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างเลย แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเราชมเรื่องราวที่น่าสนใจในครั้งต่อไปด้วยนะครับ